สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ Safety Index Future เอส ห้าสิบ แซด เอส หนึ่งเจ็ด นะคะ เมื่อวานก็ ปิดทรงตัวนะคะ ไปที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบจุดห้าศูนย์ จุดนะคะ โดย ในส่วนของ การเคลื่อนไหวนะคะ ค่อนข้างผันผวนระหว่างวันนะคะ ยังไม่ผ่าน แนวต้านระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดขึ้นไปได้นะคะทั้งนี้เองเนี่ยก็ยัง วันนี้ยังน่าจะมีแรงกดดันทำให้การปรับตัวขึ้นระหว่างวันเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดนะคะ แล้วก็มีความผันผวนค่อนข้างสูง ในระหว่างที่รอดูการแถลงในคืนนี้นะคะของนายโดนัลด์ทรัมป์ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ก็ตลาดค่อนข้างคาดการณ์ว่าน่าจะมี รายละเอียดในเรื่องของนโยบายทางการค้าและเศรษฐกิจออกมานะคะ จากที่เคยหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็เป็นที่จับตาดูนะคะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น คอมโมดิตี้รวมถึงในส่วนของตลาดเงิน ยังไงบ้างนะคะแต่ที่เป็นแรงกดดันต่อ ทิศทางของหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ยัง ร่วงลงต่อนะคะ เมื่อวานแม้ว่า สำหรับกลุ่มพลังงานในบ้านเราอาจจะดูค่อนข้างยืนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาก็ยังร่วงลงจากแรงกดดัน ที่อิรักเนี่ยประกาศจะส่งออกน้ำมันดิบที่ระดับสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ รวมถึงสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ น่าระวังในเรื่องของแรงขายทำกำไรนะคะสำหรับหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็ในส่วนของแรงกดดันต่อดัชนี เซ็ต ห้าสิบ แล้วนะคะ ส่วน แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ในตลาดหุ้นเนี่ยมีเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางการแข็งค่าของเงินบาทนะคะ อาจจะทำให้ จำกัดในส่วนของ downside ของตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูในฝั่งของ Safety Index Future เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่า แรงซื้อก็ลดลงนะคะ ต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าดูในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ย กลับมาขายสุทธิประมาณเกือบเกือบ สี่พัน สัญญานะคะ ทำให้ เรามองว่าตัว เอส ห้าสิบ เอส หนึ่งเจ็ด วันนี้น่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุน เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเปิด short ไว้ได้ที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ให้เราทำกำไร เก้าเจ็ดสาม นะคะ แต่ขาดทุนเหนือ เก้าแปดห้า ค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ วันนี้แนะนำ ไอ วี แอล นะคะ เอส หนึ่งเจ็ด หลังจากที่ปิด ไปที่ระดับ สามสิบหกจุดเก้าสาม นะคะ ก็สัญญาณทางเทคนิคเห็น ไอ วี แอล นะคะ แกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ เหนือ อี เอ็ม เอ ระยะสั้น เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ค่าสัญญาณบวกใน Bullish Zone นะคะ ก็แนวโน้มมีลุ้นในทางฟื้นตัว ในแง่ของพื้นฐานนะคะ เรื่องของผลการดำเนินงานก็คิดว่าได้อานิสงส์จากปริมาณขายที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งมาจากโรงงาน เม็กซ์ที่จะมีหยุดซ่อมบำรุงใหญ่ ที่จะไม่มีหยุดซ่อมบำรุงใหญ่เหมือนช่วงก่อนหน้านะคะ ทำให้กลับมาเดินขึ้นเต็มที่รวมถึง รับรู้กำไรการผลิตของโรงงานที่ไปซื้อมาในปีที่แล้วได้แก่ บี พี Amoco แล้วก็ เซฟซ่า สเปนนะคะ ก็ทำให้มีลุ้นผันผวนขึ้นทดสอบ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด นะคะ แนะนำลอง ไอ วี แอล เอส สิบเจ็ด ที่ สามสิบหกจุดหก เป้าหมายกำไร สามสิบแปด นะคะ แต่ขาดทุนหากว่าหลุด สามสิบหกจุดหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ